เบิ่งนึกลักของเรานี่มันเห็นแต่แม่นว่าจับไปโดดได้บ่ได้ว่าแน่เด้
โดยตักเตือนเพิ่นช่วยแด่ น้ำเนาะได้แหละส่ำนี้แหน่
ให้หมอนเออ
หมอน นี่หมอนนอนตัวนี้สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อพบกับช่องน้องนาพาทัวร์ตอนนี้น้องนาอยู่บ้านแม่เฒ่าร้อยปี หรือว่าเรือนแม่เฒ่าสีไข่เนาะบ้านพัฒนาเมืองนครปากเซแขวงจำปาสัก ตอนนี้น้องนายืนกับพ่อบ้านสองท่านพ่อบ้านบ้านพัฒนาเนาะชื่อหยังเด้พ่อบ้าน
เจ้า
ชื่อกะยุน
ฮอดแก้วอุดรสอนดงมณีห้องนายบ้าน
โดย โดยน้องนาก็ได้เชิญนายบ้านสองท่านเพิ่นมามอบเรือนแม่ให้แม่เฒ่าเนาะก็คือเอื้อยธัญญาผู้เพิ่นช่วยเหลือเรือนแม่เฒ่าในครั้งนี้เนาะอ่าให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดบทบันทึกให้แล้วก็มอบให้แม่เฒ่ากงกับมื้อวันที่ยี่สิบแปดเดือนเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามท่านผู้ชม
อืมก่อนอื่นก็แสดงความขอบใจเนาะกับผู้ที่ใจบุญเนาะมามอบเพื่อนให้ทางแม่เฒ่าสีไข่ร้อยปีเนาะข้าพเจ้าเองนามตางหน้าอำนาจการปกครองบ้านพัฒนาเนาะได้ลงมาสร้างบทบันทึกอืมให้แก่ผู้เกี่ยวเนาะเนาะกันนะอันนั้นบทบันทึกอืมมอบเนาะในครั้งวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง
โดย โดย
สองพันยี่สิบสามเวลา สิบหกโมงศูนย์ศูนย์นาทีเนาะทางอำนาจการปกครองบ้านพัฒนานครปากเซแขวงจำปาสักได้ลงมาสร้างบทบันทึกมอบเพื่อนให้แก่แม่เฒ่าสีไข่เนาะอายุร้อยปีโดยผู้เข้าร่วมท่านอุดรสอนดวงมณีห้องในบ้านเข้าร่วมท่านกายุนฟองมณีนี่ห้องปกสบ้านเข้าร่วมเนาะผู้มอบนี่ก็คือนางน้องนาพาทั่วอายุสิบเจ็ดปีอาชีพค้าขายบ้านจัดสรรนครปากเซแขวงจำปาสักเนาะได้มอบเพื่อนให้แม่เฒ่าสีไข่โดยผ่านการจัดตั้งอำนาจการปกครองบ้านเข้าร่วมสร้างบทบันทึกให้เป็นหลักฐานเนาะอันบทบันทึกฉบับนี้มีผลศักดิ์สิทธิ์นับแต่มื้อลงได้สิ้นเป็นต้นไปเนาะที่บ้านพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามเนาะข้าพเจ้าเองก็ได้เขียนแบบย่อๆเอาเนาะบ่ได้
โดย
ใส่เนื้อในหลายเนาะท้ายสุดนี้เนาะก็ขออวยชัยให้พรอันผู้ที่ใจบุญหั้นได้มอบเพื่อนให้เพิ่นเนาะ
โดยเพิ่นชื่อเอื้อยธัญญา
เอื้อยธัญญาบ่ผู้มอบเพื่อนหั้น
โดย โดย
เนาะให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะ
โดย
ซื้อได้ขายหมาน
โดย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะขอขอบใจ
โดย โดยอ่ะอ่ะสำหรับเครื่องของนี่เป็นเสื่อผ้าห่มเครื่องบ่อนนอน เครื่องใช้รวมทั้งเบิดของเรือนแม่เฒ่านี่ แม่นบ่าวพลและสาวอึ่ง
เจ้า
อืมโดยที่เพิ่นช่วยเหลือเครื่องของเครื่องใช้เรือนแม่เฒ่า ชุดบ่อนนอนเด้อ
อันนี้เครื่องของนี่
มอบแล้วก็อยากให้พ่อบ้านหั้นตักเตือนคนข้างบ้านแม่เฒ่าแด่ว่าบ่ให้เสียหั้นนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะพ่อบ้านก็คือสิรู้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
ว่าเรือนแม่เฒ่าเป็นแบบใดจะเสียตลอดท่านผู้ชมเพราะว่าเราเอามาให้ครั้งนี้ก็บ่อยากให้เสียอีกนะเนาะ
เจ้า
โดย
อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าต่างเนาะ
แม่นอันนี้ของน้าบ่าวพลของน้าสาวอึ่งเครื่องใช้เครื่องบ่อนนอนโดย
เจ้าต่างแล้ว อืม ทางข้าพเจ้าก็สิได้จดเป็นรายการหนึ่งอีกเนาะเพื่อ
โดย
ให้มันเป็นระเบียบ
โอ
แต่ละภาคส่วน
้เพื่อ โดยบ่ให้เสียให้หายหรือว่าพ่อบ้านยามใดว่างก็
เนาะ นั่นแหละ เจ้า
มาจอบเบิ่งแหน่
เจ้าเจ้า
เครื่องตัวใดยังบ่คันบ่ยังก็ฝากพ่อบ้านตักเตือนข้างเรือนแหน่หรือว่า
เจ้าเจ้า
พ่อบ้านสงสัยว่าไผเอาไปจั่งซี้เพราะว่าเราเอามาให้ตลอดผู้ช่วยเหลือเพิ่นก็ช่วยตลอดหั้นนะแต่ว่าบ่เห็นเครื่องน่ะโดย
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า เจ้าอ่าข้าพเจ้าก็สิเฮ็ดบทบันทึกอันนั้น
ตัวใด
โดย
เขียนตืมนี่แหละหมอวันนี้
เขียนตัวใด
อืมตัวนี้แม่นบทบันทึกมอบเรือนให้แม่เฒ่าเนาะเป็นที่เรียบร้อย
หมอเพื่อนเนาะ มันเครื่องของเรานี่สิบันทึกไว้ต่างหากว่าซั่นซะ
โดยแม่เฒ่าก็นั่ง <laughs> เว้าส่ำนี้บ่ได้ยินเนาะแม่เฒ่า
ไม่ได้ยิน
แม่เฒ่าเอ้ยผู้ช่วยต่างกันเดะ
อืมเครื่องใส่
ใส่ครัวเรือน
ครบชุด ถ้วยบวง
ครัวเรือน
ถ้วยถ้วยบวงแต่เครื่องใส่อยู่นอนครบชุด
มีอิหยังมีหม้อเนาะมีหม้อมีบ่วงเนาะ
อืม
ลายด้วยคนไร
เครื่องใช้เรือนครัวครบชุดเลย
เออครบชุดเลยนะ
อืม
ครบชุด
เครื่องมันอยู่บนนอนครบชุด
เรือน
ครกสาก
มันเป็นไรบนนอนบ่ได้ท่านปูน้ำปลาเนาะ
ถ้วยบ่วง
ครบสูตร
หม้อแหกแตกกะโปะ
สูตรมี
ครบชุดก็ถือว่าครบแล้วนะ
โดยชาม
แต่เต่ายังมี
โดย
อ๋อมีถ้วย
โอ้จดเบิดครบชุดเลยบ่
แม่น
โอ้อย่ามันเสียเด้
โดยมีหม้อ
อ๋อถ้วยโคก
ถ้วยบ่วงครกสากไม้ถูเตาจอก
เออ
มีดของตั้งจอกผ้าแพรผ้าเช็ดตัว
สินหนึ่งพื้น
ซิ้นสามผืน
สินสองสามพื้นเด้
กระซาบ
ตอนเสือบ่ไปห่มบ่หรือเสือ
โดยเสื่อ
เสือไปห่ม
แล้วก็ชุดผ้าห่ม
อืม
ตัวใดจดบ่ทันบอกเด้อ ก็โอ้
เครื่องบ่อนอน
เครื่องอาบน้ำ
อ๋อ
เครื่องอาบน้ำก็จดบ่
เครื่องบ่อนอนนี่
จดก็ได้นะสบู่
มีเสื่อ
เอาตัวสำคัญหนักๆน้ำปลาซีอิ๊ว
เออ ก็มีเสื่อมีอิหยังมุ้งเนาะมีเสื่อบ่มีบ่มุ้ง
อืม
บ่
มันปองขางที่
อิหยัง
ชุดบ่นอน
ตัว อืมมันปองขาง
มีเสื่อ
ผ้าห่มชุดบ่นอนครบชุดเพราะมันมีของปูมีซบหมอนเด้
ผ้าห่ม เนาะ
หมอนป้องข้าง
อืมมันเขียนนั่นน่ะ
ครบชุด
กับหมอนนอน
นอนครบชุดถือว่าได้แล้วเนาะ
โดย
หม้อสามหน่วยบ่
โดยหม้อหม้อต้มหม้อผัด
หม้อสามหน่วยเด้
เออใส่หม้อได้ก็ได้
ใส่หม้อสามอันหรออืมใส่หม้อสามอันหรอสามหน่วย
อืม
หม้อหนึ่งก็หนึ่งหน่วย
หน่วย
หม้อแกงสามหน่วย
ถ้วยนี้ได้จักใบถ้วย
กระทะถ้วยสาม
ถ้วย ถ้วยสาม
ถ้วยชามโคกสาก
ผ้าเช็ดเท้า
เตา
ผ้าเช็ดตีนเงี้ยจักหน่อยหม้อเห็นอยู่บ่แม่เฒ่าแม่เฒ่า
บ่เห็นนะ
ตรงนั้นให้เพิ่นจับเบิ่งแต่ละ
นี้
เห็นบ่แม่เฒ่า
อันน่ะ ว่าซั่นเพิ่นบ่รู้
อืมเออ
โอใส่น้ำคุใส่น้ำคุใส่ห้องน้ำนะสอง
ถังเหรอเนาะ
คุโดยทั้ง
ถังดำเหรอสองหน่วย
คุสองหน่วย
อืม
คุสองจอกจักหน่วย
เป็นจั่งซี้เดะ
จอกลายแล้วเว้ย
เป็นจั่งซี้ จดซะบ่บ่จดก็ได้ติเกลือ
เออบ่จดดอก
เออตัวนั้นบ่จกก็ได้
เกลือแป้งนัวน้ำปลา
จอกสี่หน่วยจอกย่างสี่หน่วย
อืมนี่นะว่าแต่ครกแต่สากบ่อยากให้มันเสีย
เออได้แล้วเอา
เขียนแล้วตอน
น่ะ อะ
เห็นบ่
โดย
ยังอยู่
หมดแล้ว
ยังหั่นเด้เขาครับ
ข้าวสอง
ข้าว
เขาเก้าโล
สอบ
ข้าวบ่
เออเก้าโลที่
ข้าวสองสอบ
เออ
เตาอะไรบ่
นั่นแหละเครื่องใส่
ตัวนี้แหละสิหมดก่อน
เครื่องใส่ดังกล่าว
ข้าว
อืม
โดยข้าวหั้นบ่ยากดอกเพิ่น
หายแล้วเด้
เครื่องใส่ดังกล่าวนี่แม่น
กินเราก็ ฮะ
แม่นไผเนาะอันนี้ตัวนี้อุปถัมภ์
เด้เพิ่นนี่เด้พี่น้องบ่
ผู้ผู้อุปถัมภ์ แม่นน้าบ่าวพลน้าสาวอึ่งผู้อุปถัมภ์เครื่องของใช้เรือนแม่เฒ่า
มันพ้น ทานพ้น
น้าบ่าวโพ้น น้าสาวอึ่ง
น้าสาวผู้หญิงไว้ตัวนอ
ผัวเมียเพิ่นเด้
อืมสาวอึง
โดย
ขาวเอืองบ้าน
จาก usa
บ้านเอสเอ็นเนี่ยต่างประเทศ
โดย
เทศเทศนะ
โดย
ขอขอบใจ
เอาขอบใจพ่อบ้านทั้งสองคนเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณผู้ช่วยเหลือแด่
เบิ่งนึกลักของเรานี่มันเห็นแต่แม่นว่าจับไปโดดได้บ่ได้ว่าได้
โดยตักเตือนเพิ่นช่วยแด่
เขามาเนาะแต่ละคืนเนาะเออบ่ได้เขาสิบอกให้น้องเขาต้องมา
โดยพ่อบ้านบัดเพิ่นมาอยู่ครบหั้นนะให้พ่อบ้านมาล้มเพิ่นตืมล้มอบรมเพิ่นตืมคันเพิ่นมาครบ
ไหลมันหนี
อันนี้เพิ่นออกไปนอกติ
โอ้เอาขอบใจหลายๆเด้อ
โดยขอบใจให้กันเด้อพ่อบ้านสองเด้อโดยโชคดีฮะ
ใจขอบใจอ่ะโชคดีไทยมัน
ของขวัญ
นี่ของขวัญนี่บ่ได้เห็นนี่ท่านผู้ชมต้องได้บอกเพิ่นเทื่อละแนวตอนนี้ของขวัญมาแล้วนี่เชื่อจับเบิ่งติเบิ่งติโอ้มีกระเป๋าเด้นี่กระเป๋าเสื่องไว้ในเบิ่งใส่เงินปีใหม่ให้ก่อนเบิดแล้วบ่ในนี่มีหยังในนี่ขอเบิ่งหน่อยเด้อโอ้หมกโต เอฟ ซี อเมริกาเอามาให้เพิ่นตอนนั้นท่านผู้ชมคือบ่ใส่เอาไว้ในนี่เบิ่งคันเงินบ่ยังจะสิหาเอะยังอยู่บ่ยังอยู่น้อยหนึ่งให้มื้อนั้นเดี๋ยวสิเอาใส่ให้เพิ่นอีกเนาะสิเอาเงินใส่ให้เห็นบ่
ไม่เชฟบ่
เออใบสิบใบหยังก็ได้นี่แหละนะนี่แหละเงินใส่ให้เด้อเอาเท่าไรก็ช่าง
เออมันจะยัง
ฮะอีหยังโอ้ดีใจเนาะได้เงินเนาะ
เอาเพื่อน
อืมฮะ
จ้างเขาเอาเพื่อน
เออจ้างเขาเอาพื้นคนเก็บคนหยังให้เพิ่นเขาก็ดีดอกท่านผู้ชมคันใบใหญ่เขาก็ทอนให้เพิ่นเดี๋ยวสิให้เอาไว้ใช้อีกเด้อเอาสิบอกว่ามีหยังแหน่บัดนี้เชื่อนี่แม่เฒ่าเชื่อสิจัดเครื่องบ่นอนให้เด้อนอนงามๆเด้องามน่าสิเก็บออกไว้ก่อนเครื่องเก่ามันสิเอาถิ่มอันนี้มาเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เพิ่นท่านผู้ชมใส่ห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่เฒ่าสิได้อาบสบายโอ้ นี่เกิบแม่เฒ่า จะว่าเวลาจะอยากย่างอยู่ดุมหั่นเด้ เอาลองใส่เบิ่งเกิบบ่ถูกทางซ้ำเอ้ยซุปก็บ่ถูกทางบัดนี้ เอาปูบอนให้เพิ่นก่อนท่านผู้ชมมีชุบหมอนอ่าหอมบ่แม่เฒ่า หอมบ่ฮะ
แม่ยัง
หอมบ่หมอนนี่
เอาไปไว้สิ
หอมบ่หอมบ่
อ่อน
บ่ได้ถามว่าอ่อนบ่หอมบ่เขาว่า
อ่อนอ่อนอ่อน
หอมบ่
หอมบ่เหม็น
อืมบ่เหม็นคือเก่าเนาะจะอย่าเฮ็ดเหม็นเด้อมีห้องน้ำได้ไดบ่ต้องทำธุระอยู่บ่อนได้บาดนี้อืมเฮ็ดห้องน้ำแล้วสบาย
ไปไว้ไปไว้
เออใส่โซปติมันจังบ่เปื้อนหมอนสีขาวเลยนี่
มาส่งเขาไปแล้ว
ฮะใส่โซบให้ก่อนคือยากแท้
ไปไหนพะ
ไว้ในอันแหละเพิ่นย้านของเพิ่นเสียท่านผู้ชม
เฮียไปมามาก็สิก็
ฮะ
เขาเมื่อ
เอาไปซื้อของให้เจ้านี่เด้ไปซื้อของมานี่เด้เพิ่นว่าค่ำจังมาเพิ่นว่าซื้อของให้เจ้าเบิดมื้อเลยนี่ซ้ำสิแล้วนี่ไปหาพ่อบ้านแหน่เจ้าฮู้ยินอยู่บ่พ่อบ้านมามื้อหนึ่งนี่
บ่
<laughs> บ่ได้ยินดอกท่านผู้ชมพ่อบ้านมาเด้มาเบิ่งแม่เฒ่าเด้ ดีงามบัดนี้ คันขี้ไฟเฮ็ดขี้ไฟอยู่นอกมันก็สิบ่ดำไวปานใดท่านผู้ชม เพราะว่าแต่กี้ขี้ไฟแม่เฒ่าอยู่ในเรือนเด้ ก็เลยบ่นอนก็ดำไว
มันเคยเถอะ ข่อยบ่เห็น ตาข่อยบ่เห็น
เออข้อยใส่ให้เจ้า มาปู
ว่ามาใช่
ฮะ
ว่ามาจังได
ฮะ
ว่าว่ามาจังได
พ่อบ้านพ่อบ้านมาเบิ่งแม่เฒ่าว่าสิมาจอบแม่เฒ่าดู๋ๆบ่อยๆเว้าให้ฟังเด้ ว่าสิมาอบรมให้เด้อ คันไผลักของเขาสิจับเขาว่า มาปูบัดนี้ มา นี่บ่อนงามแม่เฒ่า เอ้าปูแล้วแล้วมานอนบัดนี้
กินข้าวบ่
ข้อยบ่ทันหิวเพิ่นถามว่ากินข้าวบ่ เอ้าแล้วแล้ว นอนหอมสบายบัดนี้ ฮะ เบิ่งจักแล้วบ่อันนี้สิ้น
หืม
อ่ะ จับเบิ่งสิ้นเด้อ นี่
ไปสิ
นี่ อืมนี่สิ้น สามอัน งามบ่ หอมบ่งามบ่
งามงามงาม เป็นบ่เนี่ย
โดยสิ้นเด้อ
อืม
ตากอยู่ในบัดนี้จะสิบ่ได้เสีย อันนี้แม่นผ้าเช็ด มือ แม่เฒ่า ผ้าเช็ดมือเด้อเช็ดมือเช็ดปากเด้อ
อืม
นี่ผ้าเช็ดโตนี่
เลิกแล้ว
อาบน้ำเช็ดโต เอ้า ยามหนาวกะ ห่มเด้อ อืม เอาสินจับไว้
นี่ก็ป้า
สิห้อยไว้จั่งใดก็ห้อย อ้าว อันนี้ของงมของกิน อันนี้เครื่องอาบน้ำเพิ่นสิเอาไปไว้ในห้องน้ำท่านผู้ชม ต้องแกะไว้ให้เพิ่น เขาใช้เพิ่นบ่รู้เนาะ แกะไว้
ไปก็ไป
แฟบเด้อแม่เฒ่านี่
ถ้าเห็น
ฮะ นี่เด้แฟบ
เออเอาไว้ เอาไว้ให้ใคร
แกะไว้ให้ เออ แกะไว้ให้
ไว้
แกะก่อน สิบ่จัก
ไปกันไอ้
กับไฟอันนี้ แม่เฒ่ากับไฟ ยามอยากดังไฟเด้อ กดเอาสำบายตัวนี้ ตัวนี้สบู่ ต้องแกะไว้ให้เพิ่น ฉันบ่จัก สบู่แกะไว้ให้เด้อ
อืมอืม
นี่สบู่ บ่แม่นขนมใดสบู่เด้อ
เมื่อก่อนเคยใช้ไป
ฮะ
เมื่อก่อนเคยใช้ไปช้าหัวเคย
บ่ของสาหัวตัวพี่ พี่ของสาหัว
อืม
นี่ข้อยบ่ได้อัดแน่น อยากสาก็สาจะหอมตัวใดจะก็สาเด้อ
อืม อืม
เอาจับไว้ จั่งสิได้รู้ได้ อืม นี่บูโรสนี่
อืม ไปแล้ว
อืม อันนี้น้ำยาถูแขวบ่อัดดอก เอาจับ น้ำยาถูแขว ถูอยู่บ่แขว
อืม
อืม เอา แปรงอันนี้ จับเบิ่งสิได้รู้ว่าตัวใดเป็นตัวใด อืม นี่กระตา เอา เอาเก็บมาใส่กระตาบัดนี้ เก็บใส่กระตาเด้อ เอาไว้ในห้องน้ำเลือกใช้ดมกลิ่นเอาท่านผู้ชม เพิ่นบ่เห็นจักดี แกะให้ อ้าว ไว้ในห้องน้ำเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าห้องน้ำเด้อ
อืม
จักหน่อยสิพาเข้าห้องน้ำล้างมือเด้อให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
อืม
เอาน้ำใส่ โอ้หัว ดีใจบ่
ให้ใจพระองค์คอยไพ่เอาไปอ่ะ
ไว้ผ้าห่มเก่าทิ่มเลยผ้าห่มเก่าไปนอนบ่อนใหม่ ไป ตูดเข่าเด้อบ่ต้องลุกได้จักหน่อยล้มอีก
ใช่เกิด เกิดไปอ่ะ
เกือบอยู่ในแล้ว อ้าว เอาไว้ข้างตู้เพิ่นแบบนี้สิท่านผู้ชม โอ้สบู่ยังอันหนึ่งเลยนี่ แกะไว้ให้จังซี่ ไป
พันเขาเลย
อืมค่อยๆ ค่อยเด้อ อ้าว หั้นแหละ บ่อนนอนอยู่หั้นแหละ คอยจับไปเบิ่ง น่วมบัดนี้
ไปให้ผ้าห่มข่อยข่อยแพ้คือหยัง
อ่า อ่า งามบ่ ขึ้นไปตี้น่วมบ่
ใช่
เอา คอยตูด อันนี้ไว้ก่อนเด้อ
เราไปเคยคิด
คอย คอยตูดเขา พี่พี่บ่นอนอยู่พี่ พี่ อ่า นอนบัดนี้ เอา ชินเพิ่นแพงป้าไว้ไกลๆเพิ่น พี่ พี่หมอนอยู่พี่เด้อ เอา ได้บ่
ใช่
พี่ พี่
เป็นเป็นไปใช่
อืม เพื่อนใหม่บ่อยากดึงท่านผู้ชม พี่ หมอนอยู่พี่ ปินหัวทางเก่าหั่นแหละ มานอนลง มา มีหมอนข้าง กอดหมอนบัดนี้ผ้าห่ม พี่ หมอนอยู่พี่ ตูดมา น่วมบ่แม่เฒ่า น่วมบ่ น่วมกว่าเก่าบ่
อืม
พี่ ยับขึ้นอีก มันกว้างได้บอนตัวนี้ ยับขึ้นอีก พี่หมอนอยู่พี่ ยับขึ้นอีก พี่ อืม โอ้ เออ หมอนอยู่พุ่น ยับไป คอยยับ คอยตูดจังซี่ท่านผู้ชม
เพราะว่าข่อยแล้วห่มข่อย
เออ
มาหายไป
หมอนข้างนะฮะ เอานอนแนวไหน อืม นี่
ใช้มอนเออ
หมอน นี่หมอนนอนตัวนี้ เอ้ย เอองามเว้ย
ว่า ไง
พักผ่อนเด้อ เมื่อยเพิ่นว่า อันนี้ผ้าห่มเด้อแม่เฒ่า
อืม
ผ้าห่ม
ต้มดู
ฮะ
ต้มต้มไหนเขาต้มดู
เออ เอานี่ อันใหญ่ตัวนี้นัว เกลือเป็นนัวเอาแก้วให้
เขียนอ่ะเอามาให้เขียนอ่ะ
เออ บ่เสียแหละบัดนี้ บอกพ่อบ้านได้เด้
อืม ไม่ให้เกิดขี้ไผ่ค่ะ
เออ ฮะ
ไม่ให้เกิดขี้ไผ่
เออขี้ไฟสิเฮ็ดให้ จักหน่อย ให้ช่างเฮ็ดให้เด้อขี้ไฟเด้อ บ่ทันได้รู้จักมีดเด้นี่จักหน่อยจับเด้นี่ แม่เฒ่า
หืม
นี่มาเบิ่งมีดเด้อนี่เด้อมีมีดจะคอยจับเด้อมันมีมีดได้หม้องนี่นี่
ฮะ ยัง ไม่
เออจะคอยจับเบิ่งเด้อ
ไม่ใช่ไม่
เออมามาเบิ่งก็ซั่น
ไม่ไผ่
มีดเจ้านี่แหละซื้อใหม่นี่จะสิเบิ่งบ่
อืม
มาติล่ะลุกมา เพิ่นอยากเบิ่งก่อนท่านผู้ชม แล้วฉันเพิ่นจับพวก
เอามาสิเจ้
ฮะ
มาสิ
เอามาพี่จะสิป้าไว้ใช่ นี่เบิ่งติ
ให้
ฮะ
เที่ยวไหนก็
เอาไว้ใส่
ให้ขันหมากคอยห้าวแล้ว
พี่ขันหมากอยู่พี่
เอามาเอามา คอยช่วยขันหมาก
เอาไว้ ฮะ
คอยช่วยขันหมาก
สิเอาไว้เฮ็ด เคี่ยวหมากบ่
ไปเขี่ยวไปเขี่ยว
อืมเอาไว้ดีๆแล้วมันเข้าแล้วฮะ ไว้ดี
เอามาคอยช่วย
เออบ่ไว้พี่แหละสิเอาไว้อยู่โตจะได้ มันสิหก
คอยช่วยเพิ่มสิ ไปเพิ่ม
โอ้เพิ่นว่าเอาไว้เทิงบ่อนนอนพี่ท่านผู้ชมมันสิหกติบ่อนนอนเอ้า
มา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 
ฮะ
คอยช่วยพี่ไปต้องเห็นสิ
โอ๊ยมันหลายอย่างเด้นี่มีมีดหมอให้เตะกระปูหลายอย่างพี่
ให้เขาเนี่ย
ฮะ
ไปให้เขา
โอ้ยสิได้ให้ไผบ่ได้ให้ไผนี่ ข้อยว่านี่อยู่หม้องนี้เครื่องใช้เจ้าเกลือเป็นนัวหยังนี่เด้ มาเบิ่งติล่ะ นี่ของล้างถ้วยสิเอาไว้ในห้องน้ำเด้อ
ไม่เออ
นี่ นวมล้างถ้วยของล้างถ้วย อืมก็ล้างงุ้มๆเท้าๆไปจังซั่นแหละท่านผู้ชมฮะ
ไปนอกไม่เออ ไปนอกไม่เออ
เด้เป็นนัว
เอามาไว้
นี่เป็นนัว
อืม
จ่อเลยได้นี่แกะให้เจ้าแหละ
จอ จออ่ะ
อืมแกะแหละเดี๋ยวเจ้าจะใส่อยู่นี่เด้อ
เอาไว้ อืม
พี่ น้ำตาลน้ำให้เจ้าแจ้เบิ่งก่อนบ่เห็นดอกท่านผู้ชมเอ้ย มีน้ำปูน้ำปลาเด้หมอ กะเอาใส่เพิ่นเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เพิ่นอาบสบายเนาะบัดนี้เนาะ เครื่องใช้ซะ ห้องล้างถ้วย เครื่องอาบน้ำแฟบ บอกเพิ่นที่เยี่ยมห้อยท่านผู้ชมนะ สบู่สบางเพิ่นเนาะ ต้องกอไว้แถวนี้ท่านผู้ชมปลาไว้เพิ่น หรือว่าแถวลุ่มๆเนาะพอเพิ่นยื้อถึง อันนี้ก็เพิ่นนั่งสะดวกสบายท่านผู้ชม น้ำ เนาะได้แหละซำนี้ ทายล้างสบาย บอกวิธีเพิ่นนะท่านผู้ชม เออ อ่ะ ก็ สบายเลยท่านผู้ชมแม่เฒ่าบาดนี่นะก็ขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยธัญญาเด้อ เฮ็ดเฮือนให้แม่เฒ่าสบายแล้วบาดนี้เนาะดีใจนำแม่เฒ่า ไข้อายุร้อยปีก็พ่อบ้านเพิ่นก็ มา เฮ็ดบทบันทึกมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณ อ่าน้าบ่าวพลน้าสาวอึ่งซื้อเครื่องเข้าเรือนให้แม่เฒ่าดูแลแม่เฒ่าช่วยในครั้งนี้เด้อ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป สำหรับคลิปนี้น้องนาก็จะปิดเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตาม อี พี ต่อไป บ๊ายบาย สบายดี